ดูนะครับ การตักปลานะครับ เราจะได้ไหมครับ ดูครับ ดูครับ
นางเร็วคนมา
นะครับ
ได้ซ้ำนี่เฮ็ดจังได
คนเขาฟังที่ละ
ยังได้ซ้ำนี่เฮ็ดจังได
คนดูเขาบอกว่าตีโค้งตีโค้งนะครับ
ที่โค้งที่โค้งที่โค้งมาฟังเลย
ลากอวนปลานะครับ ปลาตีหนาเลยครับ จะถูกสักสองตัวไหมนี่ เงียบกริบเลยครับ
สองตัวกับหนู
เต็มด่าง
อู้ อู้ จับติละจับติละ ก็ยืนเมืองเสืออยู่ เออ นี่ แน่นอนนะ เออ นี่ เออ เออ เป็นไหน เป็นไหน
เออ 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 ดึง เฮ้ย เฮ้ย ตัวใหญ่
เรียบร้อยครับ
แล้วมันขี้คร้านบ่อยากลงน้ำ
มึงที่ได้หลายบ่ครับ อู้ อู้ เอา
จับปุ๊บ มือดึงไว้มันตึงๆ
ตัวน้อยเอามานี่บ่
บ่ บ่ เฮาจะไปบ่อยปอเพิ่น
ตัวน้อยของเฮาเด้
โอ้
ตัวน้อย เฮาบ่เอาตัวใหญ่
โอ้โห พอได้ครับ พอได้
จะไปปล่อยบ่อพุ่น
พอได้ทำกับข้าวกินครับ
เดี๋ยว อุ้ย เดี๋ยวไปปล่อยแตกแห้งเลย นี่ลูกเอาไปนี่สามตัวนี่
นี่นะครับ เราก็เก็บใส่คุ
นี่ทำอีกกำลังแสบอันนี้
มันก็ 20 ตัว 20 ตัวก็ได้
สุดยอด
บ่หลายดอก